นี่นะทุกคนช่วงทำงานยันมา สวยนะทุกคนเนี่ยชุบเนี่ยนะเนี่ยชุบมาหมดนะ นี่ก็ชุบนี่ก็ถอดชุบเหมือนกันนะ เนี่ยหอบไปนะทุกคนหอบแล้ว หอบพอๆนะแค่นี้ เริ่มหนักนะทุกคนนะ เริ่มฟรีแล้ว ลั่นเลยท่อ ท่อช่างน็อตแน่นอนเลย ท่อรุ่นนี้เพาะดีนะ ลุงน้อยชอบเนี่ยของลุงน้อยมีตอนนี้ก็ใช้อยู่ลูกแล้ว แล้วก็ได้สั่งใหม่ไป ลูกที่สองโอ้สายพานวิ่งขึ้นหน้าทุกคนนะสายพานวิ่งขึ้นหน้าเลย สั่งลูกที่สองไป ก็ น่าจะ ใกล้ถึงคิวของลุงน้อยแล้วมั้งเนาะ แต่ต้องต้องรอเนี่ยนะใจเย็นๆสั่งไปอะ อย่างน้อยก็ สองอาทิตย์สามอาทิตย์กว่าจะได้นะ คราวนี้ชุดท่อก็เป็นของช่างน็อตเหมือนกันนะ แต่ตัวต่อไอดีไม่ใช่ อันนี้ก็ใช้รถ คูโบต้า แอล สี่เจ็ด ยู นะทุกคน นี่นะกำลังของ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับท่อช่างน็อต น็อตท่อซิ่งเพจน็อตวิทยวัฒน์นะทุกคน คนละแถวเดียวนะทุกคน ไล่กันขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวดูกันนะว่าจะขุดเพิ่มหรือเปล่านะ แต่เยอะก็สงสัย เหลือไกลเหมือนกันทุกคนเนี่ยเหลือไกลนะเนี่ย นู้นเลยนะ เห็นต้นกล้วยน้อยๆนะทุกคนนะ โอ้หลายวาเลย ยี่สิบสามสิบหวานมั้งทุกคนเนี่ยยังเหลืออีกอะ น่าจะเต็มนะลุงน้อยว่า วันนี้ก็ขึ้นกันมานี่แล้วอะ น่าจะ เอากันแค่นี้เนาะเนี่ย น่าจะพอนะคงจะไม่เพิ่ม ลองดูกันอีกที โอ้อย่างเลื่อน อย่างเคลื่อนตัวสบายๆนะ แต่ที เดี๋ยวไปถามเป็ดน้อยดีกว่าเป็ด เป็ดน้อยที่อยู่บนหลัง ไอดีนะทุกคน อันนี้ก็ใช้ รถไถคูโบต้ายัวนะทุกคน ถามนะเป็ดเมื่อกี้ของลูกลูกเขานะ ลุงน้อยก็นึกว่ามีขายแบบมียังขัน มิชลินลุงน้อยก็ว่าติดดีนะมิชลินตัวน้อยๆเดี๋ยววันหลังลุงน้อยจะหามาติด บนหลังกองนะ เดี๋ยวลองดู หาดูใน ใน YouTube นะว่าที่ไหนมีขายเอาตัวน้อยๆทุกคน ลุงน้อยว่าสวยดีนะ เนี่ยติดหลังกองนะ เนี่ยนิ่มๆนะทุกคน
แย่ไม่แย่ ตอนนั้นแหละ ไม่งั้นไม่หนีได้ไงแล้วก็เป็นน้องอ่ะ
ลุงน้อยชอบกองนะเนี่ย
หนี หนีพี่ก็ได้ยังไง
ชอบกองนะทุกคนเนี่ยสวยมากนะกองเนี่ย
สาว
หอบนะทุกคน หอบเพาะเลยยันมาเครื่องนี้ หอบเพาะนะทุกคนนะ เสียงหอบยันมา ประทับใจเลย หอบเองหยุดเองนะ ไหวนะทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บก็ใกล้แล้ว หัวยาวนะทุกคนแปลงเนี้ย หัวยาวดีจังเลย เนี่ยหัวหัวยาวๆนะดูมันนะ เดินหัวดีจังเลย ของลุงน้อยหัวไม่ยาวงี้นะของลุงน้อยหัวสั้น แต่ของลุงน้อยหัวยาวงี้ก็ดีเนาะเนี่ย
เออเอาใหม่เข้ามานั่งฝั่งลุงแล้ว เอ็งโยนมาก่อนเลย นู่นน่ะมุมนู้น
เริ่มฟรีเห็นนะทุกคนนะเริ่มหนักแล้วอ่ะเริ่มหนักก็เริ่มฟรีแล้ว คันนี้บังโกหลังสวยๆนะคันนี้ ทุกคนก็ใกล้จะถึง คืนทางนะ ก็เริ่มขยับกันมาเรื่อยๆ นี่นะช่วงบนนะ หัวยาวหัวเดินนะช่วงนี้ก็หัวเดินนะ ถามว่าดกไหมก็ดก เห็นไหมดกเป็นหวีหวี หัวใหญ่นะหัวดีกว่าของลุงน้อยของลุงน้อยมันหัวสั้นเนาะ อะไรลุงน้อยอะ
โหดีนะเนี่ยใส่เสื้อ ไม่ใส่ ใช่ซื้อสองกล่องมาให้สองตัวซื้อที่ไหนสุดแล้ว
ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ซูเปอร์สโตนนะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ มีอยู่คันนะไม่รู้คันไหนนะลุงน้อยเห็นว่าใช้ปืนเป็นปืนใหญ่คู่นะรอ น่าจะ น่าจะร้อยห้าสิบคันนู้นนะทุกคนนู่นนะนู่นของโคชื่ออิงนะ น่าจะปืนใหญ่คู่ คันนี้ก็น่าจะเป็นซุปเปอร์สโตนนะไกลนะมองไม่เห็นนะ คันของนารันเนี่ยน่าจะใช่ เกียร์เข้างานนะทุกคนดึงพืชเข้าเลยเกียร์ เนี่ยลั่นเลยเสียง ก็มีร่มกันอยู่สามคันนะมีคันโน้นไม่มีร่ม แม่ละลันแล้วทุกคนนะ อันนี้วิ่งเงียบกิ๊บอันนี้นะอันนี้อันนี้วิ่งเสียงเงียบคันนี้ยัวนะทุกคนนี่คันนี้เนี่ย แน่นอนเลย ทั้งสวยทั้งลั่นเลยนะทอ ของช่างน็อต ทั้งสวยทั้งลั่นจริงๆ เดี๋ยวต้องดูนะ ทออย่างนี้นะที่ลุงน้อยสั่ง แต่เป็นงานยิงสายหรืองานด้านนะเดี๋ยวดูว่าจะสวยไหม ก็น่าจะมา ไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่สั่งตั้งแต่ปีกายนะลุงน้อยอ่ะ ก็ปีนี้ขึ้นปีใหม่แล้วเนาะ สั่งตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะก็น่าจะ ครึ่งเดือนกว่าใกล้จะเป็นเดือนแล้วมั้ง สองคันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะ ทุกคนเนี่ยส่วนมากจะเลาะๆถนนเนี่ยนะส่วนมาก เขาจะหัวดีนะมัน ลุงน้อยสังเกตดูนะเนี่ย เลาะถนนหัวดีหัวจะได้นะ หัวยาวๆเลยแต่จะดินแข็งนะดู หัวคดไปคดมาทุกคนนะอืม ไม่ต้องติดเลยนะ ก็ถ่ายช่วย รถคูโบต้านะ อยู่ให้
พี่หนูยังหักอยู่ป่ะ ออกมานั่นเลยดอกเพราะรถมันไม่เรียกรถร่วม
เหลือไม่กี่กองนะทุกคน เหลือไม่กี่กองก็จะออกจากไร่กันแล้ว วันนี้ไวนะทุกคนเนี่ย
ไปขับรถแล้วไปขับรถมา ไล่ขวดมันนั่นเนี่ย มันมันสมควรแล้วล่ะ แล้ว
ออกนะทุกคนออกไล่กันแล้ว เดี๋ยวแม็กออกนานะลั่นเลย เอ้ย เสียงลั่นเลยนะ โอ้โห รถนั่นลันก็กำลังจะออกตามมานะ โอ้เสียแม็ก นี่ลั่นเลยนะปูดเลย นี่เสียงใหญ่ๆนะท่อเนี้ย เหลืออีกคันนะ เหลือ แซด ทีทุกคน กำลังเก็บลมนะ แซด ที ท้ายใหญ่ๆนะท้ายอ่ะ
เก็บไปเอาต้นเขาเขาก็ให้ไปเอาต้นตรงนี้ที่เขายังไม่ได้เก็บ
อืม
มันยังไม่ตัดอ้อยออกไม่รู้ว่ามันตายมากตายน้อยไงเขาบอกว่าจะปลูก
แซด ทีนะตัวนี้ท่อละลั่นเลยคันนี้ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ